รวม 15 ร้านเด็ดจังหวัดนครศรีธรรมราช กับการตะลุยกินเมืองนครครั้งแรก 2 วัน 1 คืน ทุกร้านคือร้านตำนานของชาวนครศรีธรรมราชและร้านเปิดใหม่ 2024 จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยพร้อมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ชาวนครของร้อยมาแล้ว เชฟเอออกจากตรังถึงนครประมาณช่วงบ่าย ร้านแรกขอไปคาเฟ่ลับๆในเมืองนคร กับร้านบูเฮาคาเฟ่ feel ธรรมชาติ เชฟเอมาเพื่อนมแครกแครกแก้วนี้ เขาใช้นมสดจากฟาร์มพร้อมช็อกโกแลตกรอบๆไปกันต่อกับร้านหลงเตี๋ยว บ้านไม้โบราณ renovate เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เชฟเอสั่งเป็นหมี่ขาวต้มยำใส่ถั่วแบบสะใจ รสชาติต้มยำแบบสะอาดสะอาดหอมถั่วคั่ว กินจนเกลี้ยงน้ำซุปก็ไม่เหลือ เดินกินกันต่อกับร้านข้างๆ เวลาได้ออกมาเที่ยวนอกบ้านก็จะดีดาประมาณนี้ แล้วก็ถึงร้านบรรจงย่างร้านนี้ไม่ได้หาข้อมูลมาแต่ร้านน่ารักดีเลยแวะเพียงเดินเข้าร้านน้ำซุปหอมเตะจมูก ร้านนี้สั่งเป็นบะหมี่แห้งหน้า3อย่าง หมูแดงฮ่องกงกับหมูกรอบคืออร่อยมากห้ามพลาด น้ำซุปคือหอมเครื่องเทศจีนสุดอยากให้ไปลอง เดินไปกันต่อกับร้านป้าถึงตอกชา ร้านนี้เด่นเรื่องให้ข้าวกับเยอะมากหนึ่งห่อกินได้2คนราคาก็ตามนี้หนึ่งห่อป้าถึงให้ข้าวซี่วักชาพ่อไม่มิดเลย เอาดีๆ รสชาติอร่อยนะวัตถุดิบมีคุณภาพ ถึงเวลานี้คิดว่ากระเพาะควรพักเข้าห้างตากแอร์กันสักหน่อย เข้าห้างก็ยังไม่หยุดกินแวะซื้อเกาลัดกับลูกชิ้นหมู มื้อเย็นเชฟเอขอจัดร้านตำนานเมืองนครร้านกวงหัว เป็นร้านที่คนแน่นร้านตลอดเวลาพร้อมกับข้าวให้เลือกหลากหลายหม้อข้าวต้มในกระถางดูแล้วแปลกตาดี ร้านนี้หมูกรอบกับปลากระพงนึ่งอร่อยมาก หมูกรอบทอดเกลือมีความเค็มหน่อยๆเหมือนหมูกรอบโบราณ ต้มจืดหรือไข่ตุ๋นร้อนๆเขาก็มีพร้อมเสิร์ฟ สั่งมาเต็มโต๊ะอีกเช่นเคยแล้วกินหมดอย่างรวดเร็ว กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานต่อด้วยทุเรียนร้านจัดไปหนึ่งลูกเนื้อพอดีทานอร่อยมาก หลังจากอิ่มท้องขอไปเดินย่อยที่วัดพระธาตุ เชฟเอมาตรงกับวันวิสาขบูชาพอดี มาถึงแล้วของกินเยอะก็ต้องชิมกันอีกสักหน่อย เชฟเอจัดลากรอบขนมเด็ดเมืองนครหมึกบดแล้วก็ขนมว่าวอิ่มแล้วก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนเวียนเทียนรอบวัดพระธาตุ วันนี้กินเหนื่อยมากน่าจะขอเข้าที่พักก่อน เริ่มต้นเช้าวันที่ 2 คนตรังตะลุยกินกันต่อ มื้อเช้าขอเลือกเป็นร้านขนมจีนเมืองคอน ขนมจีนจัดเป็นชุดสามารถเลือกได้3น้ำแกง พร้อมผักสดเต็มถาดแบบนี้ สั่งกุ้งแพมากินแหนมไปด้วย เวลากินขนมจีนเราสามารถเลือก1คำกับ1น้ำแกง เพราะฉะนั้นเรากินได้ทุกน้ำแกงเลยจ้า มานครก็ต้องกินมังคุดคัดรสชาติกรอบหวานนิดหน้าร้านขนมจีนมีขายจำปาดะทอดจัดมา2เม็ดแบบน่ารักน่ารัก อิ่มท้องแล้วไปมูกันต่อกับศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช เครื่องสักการะพร้อมขอให้เฮงๆปังๆ อากาศร้อนขนาดนี้ไปแวะเติมความหวานที่ซีลอตคาเฟ่ คาเฟ่อิฐมอญเปิดใหม่ในเมืองนคร บรรยากาศโปร่งโล่งสบายพร้อมแอร์เย็นฉ่ำเชฟเอสั่งมันโกโก้เย็นนั่งพักสักหน่อยแล้วไปกันต่อ ปิดท้ายเมืองนครด้วยร้านนี้ร้านมะขามทอง ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นกระแสแต่เชฟเอชอบมาก น้ำซุปหอมเตะจมูกกระดูกสันหลังเปื่อยๆพร้อมกากหมูเจียวที่หอมมากทำใหม่ทุกวัน เริ่มถ้วยแรกด้วยหมี่ขาวนะ น้ำซุปเชงเชงวัตถุดิบทุกอย่างทำมาดีมาก ถ้วยเดียวไม่เคยพอต่อด้วยบะหมี่แห้งต้มยำรสชาติจัดจ้านตามต่อด้วยหมูสเต๊ะหมูสเต๊ะร้านนี้โคตรอร่อยหมักมานุ่มมาก ยังไม่อิ่มต่อกันถ้วยที่3บะหมี่น้ำต้มยำถ้วยนี้ยกให้เป็น the best เลยต้มยำแซ่บหอมถั่วคั่วปิดท้ายกับเครื่องดื่มโปรดน้ำละกำดอง ทุกถ้วยคือกินเกลี้ยงอร่อยและอิ่มมาก ถึงเวลาต้องเดินทางกลับแล้วทริปนี้เชฟเอประทับใจมาก เมืองนครผู้คนน่ารักของกินหลากหลาย ใครกำลังจะมาเที่ยวนครศรีธรรมราชอย่าลืมกด save คลิปนี้ไว้นะ